เดี๋ยวเร็ว
ยังไม่ได้กดเริ่มเลย
เล่น
เริ่มแล้ว อ๋อเอาเหรอ กำลังรอหนึ่งคนยังไม่ได้กดเริ่มเลย กำลังรอหนึ่งคน ไปปิดช่องลมก่อน เฮ้ยทำไมมัน
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวก็ แป๊บรอมัน โอเค มา ที่สตรีมเก่าอะ